อุบัติเหตุคร่าชีวิต พระเอกหมอลำดัง นิว มุกดา เสียชีวิตแล้ว อุบัติเหตุคร่าชีวิต พระเอกหมอลำดัง นิว มุกดา เจ้าของเพลง เปิ้ลน้องไซมอนอึงเสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริสสีขาว ทะเบียน ขอนแก่น ของพระเอกหมอลำคณะดังคำผุนร่วมมิตร ชนประสานมากับรถกระบะ4ประตู ยี่ห้อฟอร์ด สีส้ม ทะเบียนนครพนม บนทางหลวงหมายเลข 2026 เซกาขีดกลางบึงโขงหลง ท้องที่บ้านนนจำปาทอง ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สภาพพังยับ ส่งผลให้พระเอกหมอลำดัง นิว มุกดา คำผุนร่วมมิตร หรือนายวัชรบูรณ์ มาลาสาย อายุ 33 ปี อยู่บ้านเลขที่ 58 หมู่ 3 ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ถูกอัดก๊อปปี้ติดขาพวงมาลัย ในสภาพสวมเสื้อสีเขียวแขนสั้น กางเกงขาสั้นสีดำ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ส่วนคู่กรณีชายขีดกลางหญิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยบึงโขงหลง ผู้ลังกาหาต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมา และนำส่งโรงพยาบาลบึงโขงหลง จากการตรวจสอบภายในรถของพระเอกดัง ยังพบสิ่งของต่างๆ ทั้งเสื้อผ้า รวมไปถึงช่อดอกไม้และพวงมาลัยเงิน และป้ายโปสการ์ดจากแฟนคลับแฟนเพลงที่มอบให้ ล่าสุด ญาติของพระเอกดังได้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้ว สำหรับหนุ่ม นิว มุกดา หรือนายวัชรบูรณ์ มาลาสาย เป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหาร สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ออกซิงเกิลกับค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์ มีเพลงดังอย่าง เอิ้นน้องสาย เอกม่อนอึ้งและถึงฆาตเจ็บ ภายใต้การดูแลของแม่น้อง และครูหมูป่า สารคาม โดยมีอาจารย์สวัสดิ์ สารคามเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลเรื่องเพลงและดนตรีให้ ซึ่งหนุ่มนิวมีโอกาสร่วมงานกับค่ายเพลงชื่อดังฮักดีเอรอคอคอร์ดพร้อมปล่อย2ซิงเกิลใหม่ล่าสุด เกือบเอาหัวใจบ่รอบ และสัญญาฮักที่คำชะโนด มาเอาใจแฟนเพลง เบื้องต้นจากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ บอกว่ารถเก๋งคันสีขาวได้ขับแซงคันหน้าขึ้นมา และพยายามจะเลี้ยวกลับเข้าเลน แต่ไม่พ้น ชนกับรถกระบะที่สวนทางมาอย่างแรง ประกอบกับที่เกิดเหตุเป็นถนนที่แคบและเป็นเนิน คงจะไม่คุ้นเส้นทาง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า วันนี้คณะหมอลำ คำผุนร่วมมิตร มีคิวงานการแสดง ที่วัดภูมิบาลวัฒนา หรือวัดเหนือ บ้านเหนือ หมู่ 7 ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นงานบุญประจำปี คาดว่าพระเอกหมอลำดังคงกำลังเดินทาง มาร่วมแสดงกับคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรในคืนนี้ แต่ประสบเหตุจนเสียชีวิตดังกล่าว ทั้งนี้นักร้องดัง ตรี ชัยณรงค์โพสต์แจ้งข่าวเศร้าว่า นิว มุกดา พระเอกหมอลำชื่อดัง เสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุ โดยเขาให้รายละเอียดว่า RIP นิว มุกดา ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัว นิว มุกดา พระเอกหมอลำชื่อดัง และเจ้าของผลงานเพลง เปิ้ลน้องไซมอนอึงและอีกหลากหลายผลงานเพลง ได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วง 10.20 นาทีที่ผ่านมา นิวสิอยู่ในใจอ้าย และในใจแฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปเด้อหลับให้สบายเด้อน้องเด้อไปร้องเพลงให้เทวดานางฟ้าเพิ่นฟังอยู่ถึงสวรรค์น้อง